หนุ่มกรรชัยฝากถึงคนที่ดูรายการเมื่อวานนี้กรณีสองหญิงหนึ่งชาย จากกรณีที่สามีทำลายข้าวของภายในบ้านพังเสียหายเละเทะหมดเลยนะคะ จากเหตุที่สามีเนี่ยมาขอภรรยา ขอพาผู้หญิงอีกคนนึงเข้ามาอยู่ภายในบ้านด้วย แต่ภรรยาไม่ยอมนะคะ ที่จะมาอยู่ด้วยกันแบบสามคนผัวเมีย ก็เลยเกิดเป็นเรื่องเป็นราวกันสนั่นโซเชียลกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็มาออกรายการโหนกระแสนะคะ หลังจากที่ทำการสัมภาษณ์จบไปนะคะ พี่หนุ่มกรรชัยก็ได้ออกมาบอกความในใจนะคะ ถึงผู้ชมที่ดูรายการไปเมื่อวานนี้ค่ะ
โดยพี่หนุ่มกรรชัยนะคะ ออกมาเปิดใจกับแฟนคลับที่ช่วยลุ้นกับการสัมภาษณ์กรณีรักสามเศร้าเมื่อวานนี้ก็คือวันที่ สิบเก้า สิงหาคม จากกรณีที่สามีเนี่ยทำลายข้าวของภายในบ้านเนื่องจากภรรยาไม่อนุญาตให้เมียน้อยเข้ามาอยู่ในบ้านด้วยกันนะคะ จนกระทั่งพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยพาทั้งสามคนมาออกรายการ มาเคลียร์กันต่อหน้าผ่านรายการโหนกระแสเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาที่ผ่านมาค่ะก็เรียกได้ว่าหลังจากที่รายการจบลงนะคะ ก็เกิดเป็นกระแสให้ชาวเน็ตพูดถึงแบบไม่หยุดกันเลยทีเดียว วิจารณ์กันทั่วโลกออนไลน์นะคะ สนั่นหวั่นไหว ก็เรียกได้ว่าเป็นประเด็นฮอตกันเลยทีเดียวเมื่อวานนี้ ทั้งประเด็นฝ่ายชายยอมรับว่าคบและก็อยากเห็นฝ่ายหญิงที่ไม่ใช่ภรรยาคนนี้เนี่ยเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ อีกทั้งกรณีที่ฝ่ายหญิงเนี่ยออกมาเปิดใจว่าตัวเองเป็นสาวบริการด้วยนะคะ เจอกันกับฝ่ายชายในฐานะลูกค้า ก็เรียกได้ว่าทำพี่หนุ่มเนี่ยช็อกกันกลางรายการกันเลยทีเดียวค่ะ และล่าสุดนะคะ พี่หนุ่มกรรชัยได้ออกมาเปิดใจกับแฟนคลับที่ช่วยกันร่วมลุ้นด้วย แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับพี่หนุ่มในฐานะพิธีกรที่ต้องสัมภาษณ์ผู้หญิงสองคน แล้วก็ผู้ชายหนึ่งคนท่ามกลางความขัดแย้งในเรื่องชู้สาวนะคะ โดยพี่หนุ่มเนี่ยพูดว่าถามก่อนว่าใครได้ดูโหนกระแสบ้าง เรื่องราวของสองหญิงหนึ่งชายที่บอกว่าสงสารหนุ่ม ขอบคุณมากจริงๆ ที่สงสารพี่ พี่เหนื่อยมากจริงๆ นี่ก็เป็นคำพูดเป็นความในใจจากพี่หนุ่มนะคะ ที่ทำการสัมภาษณ์ประเด็นนี้ไปเมื่อวานนี้ เพราะว่าไม่ใช่แค่พี่หนุ่มเหนื่อยนะ คนดูเองก็เหนื่อยแทนจริงๆนะคะ กับประเด็นนี้
มาติดตามอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจนะคะ เป็นประเด็นข่าวจากต่างประเทศค่ะ มีชายคนหนึ่งนะคะ เป็นชายชาวเท็กซัสค่ะ ได้เดินหน้าฟ้องร้องบาร์แห่งหนึ่ง สาเหตุเนี่ยมาจากที่ทำให้เขาเนี่ยเมามากเกินไปนะคะ สุดท้ายเนี่ยหลังจากที่สู้คดีกันมา สอง ปีเต็มนะคะ ชายคนนี้ก็ชนะคดีไปเกือบ สองร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
ชายเท็กซัสรายหนึ่งค่ะเดินหน้าฟ้องบาร์แห่งหนึ่งภายหลังได้รับบาดเจ็บเพราะว่าเกิดเหตุทะเลาะวิวาทเมื่อสองปีก่อนอ้างว่าเป็นเพราะบาร์เนี่ยทำให้เขาต้องเจ็บตัวและล่าสุดเนี่ยก็ชนะคดีนะคะรับเงินหลักร้อยล้านกันเลยทีเดียวโดยแดเนียล รอสนะคะอ้างว่าภายหลังเขาดื่มกินกับเพื่อนจนมากเกินไปเมามากเกินไปนะคะที่บาร์ลาโฟกาตาเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันสิบเก้า ก็คือ สอง ปีที่แล้วนะคะแล้วก็เพื่อนอีกหนึ่งคนไปมีเรื่องกับคู่กรณีที่ลานจอดรถจนถึงขั้นลงไม้ลงมือกันเลยบทสรุปเนี่ยก็คือแดเนียลได้รับบาดเจ็บแล้วทางทนายของเขาเนี่ยก็ได้ใช้จุดนี้ฟ้องร้องให้เป็นความผิดของทางร้านซะอย่างนั้นนะคะที่เอาแต่เสิร์ฟเครื่องดื่มให้ต่อเนื่องจนลูกค้าหรือว่าลูกความคนนี้เนี่ยอยู่ในอาการมึนเมานั่นเองโดยทั้งเจ้าของร้านแล้วก็พนักงานซึ่งเป็นบาร์เทนเดอร์ต่างถูกกล่าวหาว่ามีความผิดร่วมกันค่ะเนื่องจากเสิร์ฟเครื่องดื่มให้ทั้งสองฝ่ายดื่มเครื่องดื่มต่อเนื่องโดยไม่ยอมหยุดทั้งเมื่อเกิดเหตุแล้วทางร้านก็ยังไม่เรียกรถพยาบาลให้อีกนะคะรวมถึงถูกกล่าวหาว่าลานจอดรถของร้านเนี่ยไม่ได้มีความปลอดภัยใดๆทั้งสิ้นค่ะจึงเป็นที่มาของการฟ้องร้องที่หลายคนมองว่าแปลกๆนะคะเกิดขึ้นแต่หลังจากที่สู้คดีกันมายาวนานล่าสุดเมื่อเร็วๆนี้มีรายงานเผยว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะแดเนียลก็ต่อสู้จนชั้นศาลตัดสินให้เขาเนี่ยชนะคดีโดยทางบาร์เนี่ยจะต้องจ่ายเงินชดเชยให้กับเขาจำนวน ห้าล้านห้าแสน เหรียญนะคะหรือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ล้านบาทกันเลยทีเดียวค่ะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ